สวัสดีครับร้านธาราวิทยุสื่อสารจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งช่องความถี่หน้าเครื่องเจ้าตัว LVB แปดห้าสองหก นะครับ หรือ ตัวลาภวิบูลย์กิจนั่นเองครับ ตัวนี้ Made in Thailand นะครับ ผลิตที่ประเทศไทย ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เปิดฝาเครื่อง นะครับ เปิดฝาเครื่องออกมาจะเห็น นะครับ jumper สองตัวนะครับ เป็น ซี เอ็น เจ็ด กับ ซี เอ็น แปด นะครับ ให้สลับตำแหน่ง ซี เอ็น เจ็ด ตามภาพเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ กดปุ่มคอนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ทำคนเดียวจะลำบากหน่อย นะครับ เมื่อทำถูกต้องแล้ว หน้าจอจะแสดงผลประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมได้โปรแกรมไว้ก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้คือความถี่ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ความถี่ อาร์ เอ็กซ์ ช่องที่หนึ่งนะครับ ถ้าต้องการที่จะตั้งความ ความถี่ ที เอ็กซ์ ให้กดคีย์หนึ่งครั้งนะครับ พอดีผมไม่มีไมค์นะครับ ต้องใช้ตัวนี้ นะครับอ่ามันโดดนะครับ เดี๋ยวลอง อันนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ ช่องสองนะครับ มันก็จะโชว์เลขสอง นะครับ ถ้าไปช่องสอง อ่าครับ พอดีมันมันจะโดดนิดนึง พอดีผมผมไม่สะดวกในการ กดคีย์นะครับ ก็เลยโดด อ่าเดี๋ยวมาดูช่องสามนะครับ อ่าเครื่องหมายจะโชว์คำว่า ที เอ็กซ์ แล้วก็ความถี่ที่เราต้องการนะครับ อ่าแล้วก็โชว์ช่อง Memory ช่องสามเอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าเราก็หมุนความถี่ได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนความถี่ ตัวนี้ใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งสามหกถึงหนึ่งเจ็ดสี่เลยนะครับ กำลังส่งอยู่ที่สี่สิบวัตต์ตามสเปคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตั้งไปเรื่อยๆจนถึงช่องที่เราต้องการนะครับ ให้กดคีย์ไปจนถึง ช่องที่เก้าสิบเก้าเลย นะครับ ไปเรื่อยๆ ถึงเราไม่ได้ตั้งเราก็ต้องกดคีย์ข้ามไปนะครับเพื่อให้ตัวเครื่องมัน มันบันทึกนะครับ ไปเรื่อยๆเลยได้ที่เก้าสิบเก้าช่อง โอเคนะครับ ตัวเครื่องจะโชว์ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะครับ แปลว่าเป็นการตั้งช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดเครื่อง แล้วก็เปิดเครื่องได้เลยครับ ใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปโปรแกรมหรือหาร้าน ซึ่งทุกวันนี้ก็หายากนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ที่นานแล้วออกมานานแล้วครับ เบื้องต้นถ้าไม่เข้าใจ อย่างไรก็คอมเมนต์ สอบถามได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ